วันนี้เราอยู่ในเขตแบรดพาร์คของเมืองนี้ดาราดังหลายคน คือคนดังอาศัยอยู่แถวๆนี้ อาจจะมีเรื่องแปลกใจมากในโกดังวันนี้ก็ได้
พ่อผมเบื่อพวกแผนการการจัดการและเรื่องแต่งงานพวกนี้มากเลยคู่หมั้นผมโทรหาผมไม่หยุดเลย ไปรับนี่จัดการเรื่องนี้มันน่าสับสนมากอะ
ฉันมีรายการไปรับเค้กนั่นก็แปลว่า มันแปลว่าอะไร คือเราแวะไปงานประมูลกันหาช่วงเวลาสงบสงบเราจะได้ไม่ซื้ออะไรไงคือนะเราค่อยทำตามรายการ
พ่อผม เราจะไปประมูล
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่เป็นงานประมูลสุดท้ายก่อนที่โบกี้จะแต่งงาน และคำแนะนำที่พอให้เขาน่ะเหรอ เลวร้าย
จากนี้ไปเวลาแกอยู่บนเตียงจะเลือกได้แต่ขนมปังนิ่มต้องเป็นพีต้าแบบที่ไม่มีเศษร่วงลงบนเตียง
ฉันคิดว่าโบกาต้องฟังฉัน ผู้ชายทุกคนต้องฝึก ทุกคนต้องฝึก ทุกคนเลย ไม่มียกเว้น
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคือเรายังดีอยู่เหรอ
ใช่
ซินดี้ยังโมโหที่ผมปฏิเสธชื่อเล่นใหม่ ฮากี้บากี้
ฉันแค่ตื่นเต้นกับสถานที่วันนี้ มันเป็นย่านคนรวยจัดน่ะ ดูซะก่อน
ตอนขับไปงานประมูลใน Bridal Park ผมนึกว่าเหลืออีก2 อาทิตย์โบกี้จะสละโสด และน่าสงสารยังไม่มีใครจัดปาร์ตี้สละโสดให้กับเขาเลยสักคนเดียว ผมรู้ว่าปาร์ตี้แบบนี้อาจจะน่าอับอาย เสื่อมทรามและน่าเสียใจ แต่ต้องเก่งจริงถึงจะจัดได้ครบทั้ง3อย่างนะ ผมจะจัดปาร์ตี้สละโสดที่เจ๋งที่สุดที่เขาเคยเห็นหรือว่าได้ฟังมาเลยในชีวิตอ้าว ที่นี่คืนนี้4 ทุ่มพาพ่อมาด้วยนะ ทิ้งสาวๆเอาไว้ที่บ้าน
รอจัดงานสละโสดให้ผมเหรอ น่ารักจุงเบย
นายชอบสัตว์ในฟาร์มไหม
ชอบ
เอาชุดชั้นในมา3 คู่นะ กับบูทยางอีก2 คู่
คุณหวังจะให้ผมเอาไปซื้อชั้นในชุดที่3เหรอ
4 ทุ่มไปที่นั่นห้ามสายเด็ดขาดเลยนะ
มา คือดอนไม่เคยสายสำหรับปาร์ตี้สละโสดเลย
สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ความนับถือนะ นับถือ
มาก่อน2 ทุ่มไม่งั้นไม่จ่ายค่าตัว <laughs>
อะไรเนี่ย ฮะ
อรุณสวัสดิ์ทุกๆคนขอต้อนรับสู่การประมูลในเช้าวันนี้เงื่อนไขเหมือนเดิมใครมีเงินสดมาที่สุดได้ไปเลยพร้อมกันหรือยัง
ไปกันเลย
ใช่ใช่เขาทำนั่นอยู่ใช่ข้อ6เสร็จแล้วโอเคเราจะโทรหาตอนเสร็จข้อ7และที่เธอบอกให้ทำข้อ7ก็คือ ไปงานประมูล
โอเคนี่ทุกคนเชิญดูได้
อ๋อ
โอ้โห
โอ้ใช่ใช่ใช่ มีทีวีจอแก้วเก่าสองเครื่อง ตัวหน้าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวนี้เสี่ยงนะ ต้องซื้อถูก
นั่นอะไรอ่ะ ข้างๆไม้ใหญ่นั่นน่ะ
ไม่รู้สิพ่อ ผมคิดว่าพ่อพูดถูกแล้วว่าไม้ใหญ่
มีโซฟาหนังมีทีวีมีคอนโซลวิดีโอเกมตรงนั้น ผมย้ายมาอยู่ได้เลยนะเนี่ยดูให้ดีผมอาจจะเอาตู้นี้ก็ได้
ฉันชอบตู้นี้อ่ะ
ตรงนี้เหมือนอุปกรณ์กีฬาเลย
ใช่ใช่ ฉันอาจสู้
หมวก
ใช่รองเท้าชั้นสูง
ไม่ใช่ตู้ที่ผมชอบแต่ผมคิดว่าผมจะทำตามซินดี้ตรงนี้
โอเคเริ่มกันเลยเท่าไรดีห้องนี้ให้มาเลย200ไหวไหมว่ายังไง
เอา
100แล้วกันให้ไปเลย125 150 175 200ไปแล้ว
ตรงนี้
225ตรงนั้นเอา250ตรงโน้น275ใกล้ๆที่300ไปเลยไกลๆ325ไปกันต่อสู้ไหมนับ1 325นับ2ขาย 325
นั่นแหละที่ฉันพูดถึงล่ะ
อ๋อ โอเค ได้
หนึ่งแต้มสำหรับเซดี้กับฮักกี้บักกี้
ผมอยากได้ชื่อเล่นนั่นผมอยากจะเป็นฮักกี้บักกี้โบกี้ โอเค ระบบเกมใหม่เอี่ยม
เราอาจได้100 เหรียญจากนั่น
โอเคเรามีไม้สองอันตรงนี้ ตามแบบของพวกรัสตาฟารี พวกเขาจะปักมันกับพื้นมันทาสีประจำประเทศ
ข้อมูลน่าสนริกเพิ่งแต่งขึ้น ขอบคุณค่ะศาสตราจารย์ริก
โอเคไม่มีค่า
หนังจระเข้เหรอ
หนังจระเข้เทียมไม่ใช่ของจริง
ไม่มีค่า
ไม่มีค่า
ปกติฉันชอบตู้ของผู้ชายรู้ไหมเพราะว่าเวลาพวกเขาทะเลาะกับแฟนพวกเขาจะเอาของดีๆมาเก็บที่นี่ล่ะ
โดยปกตินะ กระสอบทรายเล็ก
เฮ้ย
10 เหรียญ แล้วหมวกฟุตบอล
คงไม่เปลี่ยนฉันเป็นเชียร์ลีดเดอร์โอ้ นี่เป็นบอลลูกใหญ่เลยอ่ะ นี่อะไรเนี่ย
มันทำจากเหล็กนะอาจจะเป็นลูกปืนใหญ่ ซินดี้นั่นอาจจะเป็นการจัดการกับบอลได้เยี่ยมเห็นแล้วนึกถึงเดทแรกเลย
<laughs> โอ้
โอ้จานจักร
เฮ้ยบางทีเราน่าจะเอาบอลนั่นกับเจ้านี่ไปตรวจสอบดู
นั่นอาจจะเป็นลูกตุ้มและจานจักรนะเนี่ยหมอนี่เล่นกีฬาทุกอย่างมีจานจักรอีกอันและอีกอัน
อ๋อ โอ้ จานจักรเพียบ
โอ้ดูนั่นสิ
ไม่มีใครเห็นน่ะ
โอ้ผมไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำ
นั่นอะไรอ่ะ
นั่นคือแหลน
โอ้
กับจานจักรอาจจะเป็นลูกทุ่มน้ำหนักและตอนนี้ก็แหลน
ว้าว
เราต้องเอานี่ไปถามดู
ใช่ฉันพอใจฉันชอบตู้เนี้ย
อาจจะได้เงินจากนี่บ้างนะ
ฉันชอบตู้นี้ละ
เหรอจ๊ะ
ใช่
แน่ใจนะ
อือฮะ
งั้นมาดูว่าในนี้อะไร โต๊ะกาแฟกึ่งกล่อง
ในนั้นมันอะไรนะโอ้แม่เจ้าฉันพอแล้ว
อ๋อเหรอ
ฉันจะเอาแหลนไปอีก10 นาทีกลับมาไม่ต้องห่วง
ก่อนปาร์ตี้สละโสดนี่เราต้องแว็กซ์นี่
โอ้ย
โอกาสเจ็บปวดเท่ากับปาร์ตี้สละโสดที่ดี
เอาละตู้ต่อมาดูกันเลย โอ้โห
โอ้ คุณพระคุณเจ้าช่วย
ประกายไฟเดียวที่ผมอยากจะได้ก็คือไฟไหม้ จะได้เผาตู้นี่ซะ
ตู้นี้เต็มไปด้วยถุงขยะที่ใส่เสื้อผ้าไว้กับ ศูนย์ความบันเทิงห่วยๆตรงนั้น ไม่มีอะไรนี้ที่ขายได้เลย อาจจะใช้สเตอริโอกับนักเปลื้องผ้าได้
อะไรเนี่ย ตู้เสื้อผ้าบางคนมาอยู่ในโกดังเนี่ยเหรอ นี่ฉันพูดจริงนะเนี่ย ตู้นี้แบบเห็นแล้วเครียดเลย ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ตู้ที่ดีอะน่าเกลียด
โหเท็กซ์หาผมไม่หยุดเลยอ่ะพวก คุณสั่งซุ้มหรือยังคุณจองโรงแรมหรือยังคุณรักฉันไหม blah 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 เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนี่เงินทั้งนั้นเลยคนอื่นพูดอะไรกัน
จริงนะ
ใช่ผมชอบตู้น่าเกลียดนี่มาก
โอเค
เราจะขายข้างนอกกันออกมาเลยจะได้เห็นกันทุกๆคน เริ่มกันเลยตู้หมายเลข B92 ให้เท่าไรดีว่ากันมาดังๆ50
10
เอา10แล้วกัน
โบกาดอยากได้มัน
10มี15ไหมใครจะให้เพิ่มหรือเปล่า
คุณประมูลทำไมเนี่ยฮะทำไม
10ว่าไง 10 10 10ทับ10 10ขายแล้วกันไม่มีใครให้ขายที่10พอรับไป
ผมไม่ได้อยากซื้อ
แค่อยากซื้อ
อ๋อใช่จริงด้วยพอผมมีอาการป่วยทำให้ไม่เข้าใจคำประชดน่ะ
มันเป็นเรื่องของการสื่อสารนะ
โอ้ให้ตายเธอทุกคนแนะนำกันใหญ่เลย
อย่าเก็บไว้ไม่พูด
ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ เห็นชัดว่าคนอื่นไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่
เอาละทุกคนไปที่ตู้สุดท้ายกันวันนี้
รถไฟปาร์ตี้รถไฟปาร์ตี้รถไฟปาร์ตี้ปูนปูนขอทางหน่อย
ฉันรักปาร์ตี้รถไฟ
ผมปาร์ตี้รถไฟมาตั้งแต่9 ขวบ
โอเคดูกันเลยตู้23 15เอาเปิด
ว้าวดูเหมือนจะมีปาร์ตี้ที่นี่นะ มี กีตาร์สวยๆมีเครื่องกีฬามีถังเยอะแยะขนของแล้วไปปาร์ตี้กันได้เลยปูนปูนรถไฟปาร์ตี้ขอทางหน่อยเร็ว ใช่รถไฟปาร์ตี้
ฉันเกลียดรถไฟปาร์ตี้เสมอ มีชิ้นเล็กๆบนโต๊ะตรงนี้ ก็ดูดี แล้วก็ยังมีปริศนาบางอย่างในนี้ด้วย บางอย่าง ฉันอาจจะสู้ราคาถ้ามันเหมาะนะ
เราอยู่ร้านทักซิโดใช่ปะใช่ไหม
เรื่องก็คือว่าเรายังไปไม่ถึงร้านทักซิโดเลย
ใช่ พวกเขาไม่ได้อยู่ร้านทักซิโด
ผ้าเยอะแต่ก็มีโอ้
โอ้
ไม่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 
เสื้อเชิ้ตฮาวายล่ะ
ไม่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 
เสื้อเชิ้ตฮาวายใช่เลย
ไม่ไม่ไม่ ไม่
นั่นทักซิโดฮาวาย
ไม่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 
คุณอาจไม่สังเกตแต่ผมแพ้เสื้อเชิ้ตฮาวาย
โอเค
ขวาล่างสุด
ใช่มีของเล่นเด็กด้วย
ของเล่น
ไม่ดี ไม่ดีเลย
เอาเลยเท่าไรดีตู้หมายเลข 23 15 เอาเท่าไรดีนะ
20 เหรียญ 20
20แล้วกันให้ไปเลยเอา50ไปกันต่อ 75 100 125 150 125แล้วว่ายังไงข้างหลังสู้ไหม200ด้วยเอา225ไปกันต่อว่ายังไงข้างหลัง
สู้ สู้ 225
250 ผมต้องไปปาร์ตี้นะ
เอา 250 275ไปแล้วมีใครสู้หรือเปล่า200เอา300ไปเลย 300เอา325
สู้
350 สู้ไหม350ข้างหลังว่ายังไงนับ1นับ2ขาย350
ไม่
และเขาทำกันแบบนั้นนั่นแหละเอาละจบแค่นั้นต่อด้วยปาร์ตี้ของโบกี้ทุกคนขึ้นรถไฟปาร์ตี้ได้เลยปูนปูนเราจะขึ้นรถไฟปาร์ตี้กันแล้วปูน
ชึกกระชักชึกกระชักชึกกระชัก
พวกขี้แพ้โอ้พระเจ้า
ปู นปูน
ปูนปูน
มาแล้วอซูล่าตามมาเลยตามมาเลย
ชึกกระชักชึกกระชักฮ่าฮ่าฮ่า
วู้โบกี้นายจบชีวิตแล้วเพื่อน
คุณมั่นผมถามว่ากระแสปาร์ตี้สละโสดมาแรงคุณรู้เรื่องนี้ไหม ไม่
ฉันไม่ได้ตู้วันนี้เลยและฉันก็ไม่วิตกด้วยฉันคิดแต่เรื่องของโบกาดเด็กนั่นจะลงเอยในคุก และฉันจะไม่ไปประกันเขาแน่นอนรับรองเลยเฮ้ยคุณบ้านโบกาดใช่ไหมนี่เออร์ซูล่านะทิ้งทุกอย่างซะเราจะไปปาร์ตี้ที่เวกัสกัน
โอเคจบการประมูลแล้วดูซิว่าผมได้อะไรบ้างไปปาร์ตี้ โอ้กีตาร์นี่สวยดีสายยังอยู่ครบน่าจะได้สัก40เหรียญ จอ LCD น่าจะดีที่สุดในนี้แล้วและมีค่าแค่30เหรียญ ไหนดูสิไหเหรอเนี่ย จะมีงูออกมาไหม ไหนี่ไม่เลวมีลายปลาดูเก่าเป็นเอเชียไม่ใช่ไหแบบที่ผมอยากใช้คืนนี้แน่ ผมจะเอาหม้อฟองดูไป ผมจะระวังกับนี่และเอาไปตรวจดูซะหน่อย home theater กับลำโพงนี่ก็20เหรียญ ระบำหน้าตักหนึ่งรอบเมื่อคนสองคนรักกันมากและคนหนึ่งมี20เหรียญคุณจะได้ระบำหน้าตักแน่ว้าวตู้นี่ผิดหวังจังแต่รู้ไหมผมไม่สนหรอกเพราะว่าผมมีที่ดีกว่าให้ไป ผมจะหายนี่ไปตรวจ หยิบกีตาร์และไปเริ่มปาร์ตี้ได้เลย
แค่10 เหรียญเราจะขาดทุน10 เหรียญได้ยังไง เพราะว่าเสียเวลา นี่ไงดูนี่ กำไรก้อนแรก แล้วเราก็ยังมีอีกทั้งโกดังให้รื้อ
พ่อจ่าย10 เหรียญเพื่อนนี่เหรอ
เปล่า
เอ
เราได้กำไรแล้ว
อ 5 เหรียญยังไม่ได้เลย
โอ้ถุงนี้หนักเสื้อล้วนๆ
ผมจะบริจาคเสื้อพวกนี้เพราะผมเป็นคนดี ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้เป็นไงบ้างอ่ะใช่ สัญญาณในนี้ไม่ดีเลยและสายจะหลุดดังนั้นเดี๋ยวผมโทรกลับนะโอเคบาย ผมเป็นคนเลว
โอ้ของเล่นดี
โอ้เดี๋ยวก่อนนะพวกนี้อาจจะทำเงินได้บ้างอ่ะพวกนี้หายากมาก
พวกนี้
นี่มัน Beanie Baby
คือ Beanie Baby ทุกตัวใหม่เอี่ยมพวกนี้เอาไว้สะสมแล้วต้องหาผู้เชี่ยวชาญ Beanie Baby
เดี๋ยวก่อน
อะไร
พ่อนี่ไม่ใช่เสื้อเรามี Beanie Baby อีก
ต้องมีอีกเป็นร้อยตัวเลยโบกี้
โอ้โห โอ้แหม มาเป็นกรุเลย
มีอีก200ตัวตรงนี้
อย่าทำลิงหลอกเจ้านะ
หาแรคคูนสิ
พ่ออย่ามาพูดแบบนี้นะ
<laughs> เรามี Beanie Baby 600ตัวเราต้องเอาไปถามทุกตัวโอ้โบกี้
อะไร
แกต้องไม่เชื่อแน่ ขุมทรัพย์ Beanie Baby ยังไม่หมด
โอ้คุณพระคุณเจ้าโอ้ย
<laughs> นี่เป็นตู้ที่ดี
โอเคแต่ผมมีเรื่องต้องทำนะถ้าจาน่าโทรมาอีกอะ
คือบอกเธอไปสิว่าแกไปดูของสำหรับเด็ก
ไปกันเถอะ
เราต้องเอาพวกนี้ไปตรวจดูหน่อยนะอุ๊บ
ซินดี้กับผมไม่ค่อยรู้เรื่องกีฬาลูกและหลานดังนั้นเราเอาของไปหาคนที่รู้จริงกัน
ฉันไม่อยากเชื่อว่าเราจะไปเจอนักกีฬาโอลิมปิก
ดูเธอสิ
เฮ้ยซินดี้ริก
เฮ้เฟลิเซีย
พวกคุณเอาอะไรมา
บางอย่าง
บางอย่างที่หนักมาก
ใช่
ให้ฉันช่วยถือนะ
โอ้ให้ตายเถอะ
มาเลย
โอ้
พวกนี้ก็หนักนะเนี่ย
พวกคุณเจอนี่ในโกดังเหรอ
ใช่แล้วฉันคิดว่าเจ๋งดีอะ ลูกปืนใหญ่ใช่ไหม
นี่ไม่ใช่ลูกปืนใหญ่ฉันเข้าใจว่าทำไมคุณคิดอย่างนั้นนี่คือลูกตุ้มมันเคยดูดีกว่านี้แน่ มันเป็นลูกตุ้มของผู้ชายอะนะ
คุณดูออกได้ไงว่าผู้ชาย อ๋ <gasps> อ
มันหนักประมาณ16ปอนด์ถ้าตุ้มของผู้หญิงมันจะหนัก8ปอนด์เนี่ย
อ๋อ
แต่ว่ามันขึ้นสนิมแล้วมันก็เก่า ฉันไม่คิดว่านักกีฬาคนไหนจะอยากใช้นี่หรอกนะ
มันมีค่าไหม
ก็คงสัก50เหรียญน่ะ
นั่นโอเคนะสำหรับลูกตุ่มคือสนิมอะ
อ๋อ เราอาจขายเป็นลูกปืนใหญ่
<laughs> อันนี้จาก3ชิ้นแล้วก็พวกนี้ก็สภาพไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อะนะ
ในธุรกิจผมเนี่ยเราเรียกว่าลายคราม
ในลู่เราอยากได้ใหม่ขึ้นเงาอ่ะ
พวกนี้มีค่าบ้างไหม
คุณอาจได้สัก40
อืม
อ๋อ40ก็ยังดีอ่ะ
แต่ว่านี่นะของดี นี่คือแหลนที่มันค่อนข้างใหม่ เป็นแหลนผู้หญิงอะนะ
หา
เป็นแหลนที่สวยมากเลยนะ
นั่นไม่เลวเลยนั่นต้องมีค่าบ้างใช่ไหม
อันนี้ ฉันคิดว่า200อ่ะ
200 ใช่เลยฉันรับได้ตลอดเวลา
ใช่เลย ผมชอบนะเนี่ยเอาเลยซินสาธิตให้นักกีฬาโอลิมปิกพรุ่งนี้ดูเลย
ริกชอบแข่งขันมาก
ไป
<laughs> และก็เป็นจอมโกง
โอ้ใช่เลยที่สอง
ดูนี่สิ นี่ดูเหมือนกับตัวราคา 95 เหรียญเป๊ะๆเลย
พ่อจะบอกว่านั่น95เหรียญเหรอ
เรามีต้อง3ตัว เราจะต้องหาเดวิดเขามีตัวเบนนี่เบบี้บินนี่เบบี้ผู้เชี่ยวชาญโอเคคือเขารู้เรื่องพวกนี้ทุกอย่าง
บินนี่เบบี้
ยินดีต้อนรับสู่ชาโต้การาดห้างของนักสะสมนะครับ
ห้างเป็นศัพท์หรูของห้องใต้ดินเหรอ
ดูซิว่าเรามีอะไร เยอะแยะ
โอ้พระเจ้า
พวกนี้มีค่าคุณช่วยหยิบตัวที่เจ๋งที่สุดแล้วบอกทีว่าเรามีอะไรบ้าง
มีความพิเศษเกี่ยวกับ Beanie Baby บางตัวดังนั้นคุณต้องมองหาตัวที่หายากสักหน่อยนะครับ
นี่เป็นตัวที่พ่อผมบอกว่าราคา95เหรียญ
เห็นจากออนไลน์
วาเลนติโนเป็นหมีพิเศษแน่นอน
เป็นไงฉันพูดถูกไหม
คือยังไงก็ตามสาเหตุเดียวที่วาเลนติโนมีค่าขนาดนั้นเพราะป้ายเป็นป้ายชมพู นี่เป็นวาเลนติโนธรรมดาและไม่มีค่าทองใด
โอเค
บินี่ตัวนี้หายากมากพีนัท พวกเขามีรุ่นที่ผลิตเป็นสีไพลินอีกด้วย
มีค่าเท่าไหร่
400,000 เหรียญ
สำหรับบินนี่เบบี้ตัวเดียวนะ
ฮะ
แต่ของคุณสีฟ้าอ่อน <laughs> เสียใจ
ผมไม่คิดว่านั่นน่าขำเท่าไหร่ต้องมีตัวดีๆในนี้บ้างสิ
อู้
อู้อะไร
หมีเลดี้ไดพิเศษมากและป้ายก็ยังสมบูรณ์ซะด้วยคือถ้าคุณเจอหมีเลดี้ไดที่ป้ายพิมพ์ผิดได้แล้วก็
นะครับ
อาจขายได้มากกว่า 150,000 เหรียญ
ตัวเดียวเนี่ยนะ
เจอแล้วตัวหนึ่งเอ๊ะ
ผมเจออีกตัวแล้ว
โอ้โหครึ่งล้านแล้วโอเค
ไม่ครับมันเป็นป้ายปกติดังนั้นนี่เป็นรุ่นธรรมดาธรรมดา
อีกแล้ว
นั่นเหมือนกันหรือเปล่า
เสียใจด้วย
ผมชักจะเห็นรูปแบบตรงนี้แล้วนะ
แต่ ดูว่าผมเจออะไรก็ให้
อะไร
แพลตตี้
นั่นอะไรอ่ะ
ตุ่นปากเป็ดไงเขาไม่รู้จักตุ่นปากเป็ดหรือยังไง
ผมรู้ว่ามันน่ารัก
Beanie Baby คือที่ที่คนหากันมากที่สุด
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ช่วงกลางยุค 80 ก็คือตุ่นปากเป็ดคุณมีตุ่นปากเป็ดมูลค่า 800 เหรียญ
อะไรนะ
เนี่ย
มาดูซิว่าเราเจออะไรกันอีกอะโอ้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 นี่เป็น
ขออีก
Beanie Baby ตัวแรกที่ออกมานี่มันชื่อว่าทวิกทวิกมีค่ากว่าตัวไหนๆในคอลเลกชันของคุณรับรองได้ผมคิดว่าทวิกมีค่า 1,000 เหรียญวันนี้นะ
โอ้ยแม่เจ้าโว้ย ถือทวิกผมดีๆหน่อยสิ
แต่ว่าในปี 1992 คอลเลกชันนี้อาจมีค่า 35,000
ผมรู้สึกว่าต้องมีแต่
เสียใจที่ต้องบอกว่าธุรกิจ Beanie Baby ไม่เป็นที่นิยมค่าก็เลยลดลงมา
นั่นไง
แล้วมันมีค่าเท่าไหร่ในวันนี้
คุณอาจได้สัก 2,500
นั่นไม่เลวเลยอ่ะ
เนอะไม่ผิดตรงไหนเล่าไม่ผิดตรงไหนดิ <laughs> ได้เลย
ผมรับได้
ผมค้นเรื่องไหดินเหนียวพวกนี้นิดหน่อย แล้วพวกเขาใช้มันทำกิมจิเนี่ย ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่ว่าผมเจอสาวที่บอกว่าเธอติดกิมจิมากๆ และเธอจะบอกผมว่าเจ้าไหนี้มันมีค่าสักแค่ไหน สวัสดีฮิจู
อ๋อไงคะรอยสบายดีเหรอเข้ามาเลย
สวัสดีดีครับแล้วคุณล่ะคุณทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
ฉันทำกิมจิ
กิมจิเหรอ
โอ้โอ้ไม่ใส่รองเท้าถอดรองเท้าด้วยค่ะ
ผมมี6 นิ้ว
คุณจะสนุกกับการทำนี่นะคุณจะต้อง
คุณอาจบอกได้ว่าไหนี่มีค่าเท่าไหร่ ผมไม่ได้มารบกวนคุณนะ
คุณช่วยฉันแล้วฉันจะช่วยคุณ
อ๋อได้
คุณจะต้องคลี่ใบออกใส่ซอสเข้าไปแล้วคุณก็จะต้องถูมันแบบนี้ด้วยเข้าใจไหม
โอ้โห นี่งานนี้เลอะเทอะพอสมควรนะ
กิมจิเป็นงานละเอียดอ่อนนะคุณจะต้องอ่อนโยนกับผักกะหล่ำและมันเหมือนกับคุณอุ้มเด็กให้ความรักมันมากๆด้วยเข้าใจไหม คุณต้องทำแบบนั้นนะ
ได้เลย
กิมจิเป็นอาหารที่ ทุกคนจะกินในเกาหลีวันละ3 ครั้ง3 ครั้งเลย
คุณกินแค่นั้นเหรอ
นี่เป็นของกินพร้อมกับจานหลักกับพวกข้าวซุปอะไรแบบนั้นฉันกินกิมจิกับทุกอย่างที่ฉันกินรวมถึงปีกไก่พิซซ่าเฟรนช์ฟรายกิมจิกับอาหารมันเข้ากันได้ดีมากเลยนะ
กิมจินี่แก้เมาค้างได้ดีมะ
ใช่มันช่วยฉันส่างเมาด้วยนะ
ผมรู้แล้วว่าพรุ่งนี้จะกินอะไรดี หลังปาร์ตี้สละโสดของโบกี้
ย่าของฉันชอบเรียกฉันไปช่วยทำกิมจิแล้วก็ให้ฉันกินคำเล็กๆส่วนที่มันอ่อนที่สุด แล้วก็จะบอกว่าฮิจูมาชิมสิ <laughs> จากนั้นฉันก็จะร้องอามแล้วก็เข้าปากไปเลย เป็นไงบ้าง
อืม <coughs> คือมีรสเผ็ดนิดหน่อย
คุณชอบไหมล่ะ
รสชาติดีกว่าที่เห็นนะ นั่นคือไม่
ย่าฉันใช้ไหหน้าตาแบบนี้แหละใช่เลยอย่างเงี้ย
งั้นนี่ก็ของเก่ามากสิเนี่ย
ฉันก็ไม่คิดว่างั้นนะมันดูใหม่สำหรับฉันนะ
แล้วคุณคิดว่ามีค่าบ้างไหม
ใบใหญ่นั่น
ครับ
มันจะขายได้ราวๆสัก500 เหรียญเนี่ย
500 เหรียญจริงเหรอฮะ
ใช่ ถ้ามันมีกิมจิอยู่เต็ม้นะ
โอ ให้ทายนะ ถ้าเต็มไปด้วยเงินมันจะมีค่ามากขึ้นอีก แต่มันไม่มี
แต่ตอนว่างๆนี่ก็สัก120 เหรียญ ส่วนใบเล็กก็จะ ราวๆ50
หาย2 ใบก็มีค่าแค่170 เหรียญนะสิ
ค่ะ แต่ว่ามันทรงดั้งเดิมมากเลยนะแล้วก็แสดงถึงเกาหลีด้วย มันหาค่าไม่ได้ในแง่นั้นน่ะนะ
<laughs> คุณก็หาค่าไม่ได้เหมือนกันรับรอง
ใช่แล้ว
ผมขอบคุณที่สละเวลาให้ผมในวันนี้ ผมต้องเอาไหไปหาหนุ่มๆแล้ว ขอให้คุณสนุกกับกิมจิต่อไปนะ
อย่าลืมรองเท้าคุณด้วย
ได้เวลาทำโง่ๆแล้ว
พอลลี่กับโบกี้ได้โกดังน่ารักน่ากอดน่าฟัดที่สุดไปใช่หรือเปล่า ใช่แล้ว โอ้ใช่ ใช่เลย ริกกับซินดี้ไม่เพียงแต่ได้เหรียญเงินในงานประมูล แต่ยังแข่งได้ที่สองจากสองคน มันดีที่รอยเชิญทุกคนไปปาร์ตี้สละโสดของโบกาดยกเว้นผม
วู้
ใช่ทุกคนลืมผู้บรรยาย และเออร์ซูล่าไม่ได้อะไรนอกจากศักดิ์ศรี
พวกขี้แพ้ โอ้พระเจ้า
มาเร็วเออร์ซูล่าปุนปุน
แกล้งลูกชายในปาร์ตี้สละโสด
โอ้